อ้าว skill หมด skill หมดไปทีนึง ยิง โอ้โห มันเฉียงไปครับ โอเค สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะอ่ะก็วันนี้เนี่ยนะครับนะผมจะมาเล่นสายปืนกับชาร์กแมนผมนะอ่าซึ่งผมบอกเลยว่าเออผมไม่เคยเล่นสายปืนมาก่อนเลยนะครับนะคือเล่นไม่เป็นเลยแหละนะครับผมเล่นสายปืนไม่เป็นเลยนะเอาจริงๆนะครับถ้าผมเล่นไม่เข้าหูเข้าตาใครไงก็ต้องขอกราบประทานโทษทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะอ่าใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับนะอ่าชอบใจไงฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะจะขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามให้ผมมากๆเลยนะครับผมนะอ่าโอเคก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ผมเล่นชาร์กแมนนะครับโพแล้วก็ปืนนะครับผมนะสายปืนนะเป็นปืนพิษนะครับผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะจ๊ะไปเลยร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และมีแบบ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีกด game pass กับผลปีศาจใน map Blox Fruits กับกดเพชรใน map All Star อีกด้วยนะครับนึกถึง Robux ต้อง Maru Shop นะครับร้านแบร์ช็อปร้านเอาใจชาว Blox Fruits มีกดผลปีศาจกับ game pass ราคาถูกนอกจากนี้ยังมีกดเพชร map All Star ด้วยนะครับนะรับฟาร์ม Blox Fruits ก็มีนะจ๊ะเฮ้ยคนนี้สายปืนเหมือนกันเหรอมาจัดไปเจอแบบสายปืนด้วยกันนะครับโอเคมาลากหัวคมๆแบบพี่ปื้มมาอยู่โอเคครับจังหวะนี้ยังไงโอ้ skill ไม่ออกทุกคนอะไรกันเฮ้ยหลุดโอ้อะไรกันเขาหลุดทุกคนอันนี้คือแบบผมเล่นมั่วมากครับเล่นไม่เป็นเลยสายปืนอืมยิงโดนไปทีหนึ่งครับจังหวะนี้ถือว่าต่อได้อยู่ต่อได้อยู่โอ้เชียร์ละเชียร์ละโอ้เชียร์ละทุกคนโอ้โหผมตายจบแล้ว <laughs> แม่งไม่ไหวครับมาเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นละ โอ้โอเคเรียบร้อย โอ้นานอยู่เหมือนกันครับเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อหน่วงหน่วงนิดนึงนะครับผม skill ออกช้าๆหน่อยนึงนะ เออเรียบร้อยเข้ามาก็โอ้โหเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดอีกแล้วนะครับมีผลมังกรด้วยผลมังกรผลมังกร ยิงไปก่อนหนึ่งทีครับ งัดหัวไปทีนึง ยังไงจังหวะนี้ ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่ ping ก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ไป เอาใครเข้ามาขวาง combo เนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ combo เต็มได้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งใครมันยุ่งเนี่ยเอ้า โอ้เขาจะลาดตายละ แต่ไม่เป็นไรครับผมได้ โอ้เอาละเดือดละ พอแบบไม่นี่โอ้เดือดแล้วทุกคนเอ้ยยะ เฮ้ยเราต้องได้อยู่วะ ได้เปล่าวะเอ้ยเฮ้ย อะไรกันอะไรกันนี่มันสงครามมารีนกับโจรสลัดอีกแล้วใช่หรือไม่เกิดอะไรขึ้นเอ้าชิบหายแล้วผมโดน เดี๋ยวนะมีมีคนมาช่วยเฉยเลยเอ้า <laughs> งงมากอยู่ดีมีคนมาช่วยเขาจะช่วยหรือเขาจะรัดผมก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยอ๋อโอเคมาจังหวะนี้สองสองอ่าจัดไปครับ นี่ยิงหัวคมๆไปทีนึง อืมดูดไปดูดไปดูดไปทีนึงแลกกันไปแลกกันไปแลกกันไปจังหวะนี้ แลกกันไปหัวคมๆ เอ้ย งัดหัวคมๆใน Blox Fruits หยอกหยอกหยอกนะครับทุกคน เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยชิบหายละ โอ้มีคนเข้ามายุ่งอีกแล้วว่าแล้วจะยุ่งทำไมอ่ะ โดนยุ่งอีกแล้วอ่ะพอแบบจะสู้ แบบดีๆนี่โดนยุ่งทุกทีเลยครับแต่แบบพอแบบโดนลุมงี้นะไม่มีใครช่วยผมสักคน เอองงเหมือนกันครับ ที่แบบไม่ได้โดนแบบอะไรหนักมากก็แบบ มีคนช่วยนะครับ เฮ้ยยิงยิงไม่โดนทีเดียวอีกทีเดียว มานี่มานี่ เฮ้ยโดนมาโอ้โหไม่โดนทุกคน จึ๊บปั๊บอ่ะ อุ้ยโอ้ skill สวนไม่ได้เว้ยอันตรายอันตราย โอโอเคเรียบร้อยตายครับ เออ ต้องเล่น combo เต็มๆสักทีหนึ่ง ถ้าไม่เล่น <laughs> ไม่ได้ครับเดี๋ยวพลาดเองนะครับ โอ้โหเปิดอีกแล้วมาได้เรื่อยๆ ในเมื่อนายอยากเอาอีกเราก็จัดให้ต่อได้เรื่อยๆบอกเลย โอ้ชิบหายแล้วครับ ยิงไปทีนึงไม่โดนโอ้โห โอ้โดนอีกแล้ว เขาจะล่อแบบแช่อย่างเดียวเลยครับ โอ้โหเกือบตายเกือบตาย อ้าว skill หมด skill หมดไปทีนึง ยิงโอ้โหมันเฉียงไปครับ อ้าวเรียบร้อยครับทะลุช่องตายเลยจังหวะนี้ โอเค รอบนี้หนึ่งหนึ่งกับผลสั่นจัดไป โอ้ โอเค skill Z เขาจับเราได้เขาจะเป็นอมตะนะครับผลสั่นต้อง ค่อนข้างที่จะระวังนิดนึงนะครับ พยายามอย่าอยู่ที่พื้นมากนะครับผม โอ้นั่นไง โอ้โอเคยังหลบได้ครับอ๋อผลสั่นสายผลเป็น step ครับต้องนั่งต้องระวังดีๆเลยถ้าอย่างนี้ โอ้โหโห โหหลบสึนามิไม่ทันครับไม่มี skill ค่อนข้างที่จะจบ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับ จี จี อ๋อเขาขออ๋อเขาจะขอแบนปืนใช่ป่ะ อ๋อ แล้วขอแบนสายปืนเอ้ยแต่คลิปนี้เราเล่นสายปืนนะดิ อ๋อคลิปนี้เราเล่นสายปืน โอ้โอเคโอเคได้เลย ตอนนี้ผมเล่นเป็นสายดาบแล้วนะครับนะในเมื่อเขาแบบ ขอ <laughs> นะครับไม่เล่นสายปืนก็อ่ะท้ายคลิปแล้วเนาะนะครับโอเค เดี๋ยวผมเล่นเอ่อจูซุยกับชาร์กแมนนะครับนะอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าผมปกติผมเล่นแต่ซูเปอร์กับ จูซุยนะครับ โอ้ยสึนามิโอ้โห เกือบแล้วครับเกือบโดนสึนามิแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ อ่าอันนี้เล่นสายดาบเนาะ อ่าเขาก็ จี จี ครับอ่าคนนี้เขาว่า เป็นคนเอ่อฟิลิปปินส์เนาะนะครับผมอ่าก็ ธง clan เนี่ยเป็นธงชาติฟิลิปปินส์นะครับนะก็ถือว่าคนนี้นี่เป็น ชาวต่างชาติคนหนึ่งที่นิสัยดีอยู่เหมือนกันนะนะครับนะอ่าก็ถือว่าเขาให้เกียรติกันนะครับผม โอเคเขาถือว่าเป็นเป็นคนดีอ่ะนะครับนะโอเค โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับผมนะอ่าเป็นไงบ้างครับชอบใจไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับนะคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นอะไรคอมเมนต์ลองเสนอมาดูได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อย stream หน่อยนะเพราะว่างานเรียนออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับนะทุกวันนี้เหนื่อยมากนอนก็แทบจะนอนไม่เป็นเวลาอยู่แล้วนะครับนะก็ อาจจะไม่ค่อยได้ stream นะครับนะก็เดี๋ยวถ้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา stream ให้นะครับทุกคนอ่าผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับบ๊ายบายนะครับผม